สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ31 มีนาคม 2563 ครับวันนี้พบกันอีกครั้งครับ เมื่อ วันก่อนนะครับ ช่องของเราได้ขึ้นคลิปเรื่องธนาคารออมสินนะครับจะปล่อยกู้ฉุกเฉินนะครับ 10,000 บาทนะครับโดยไม่มีหลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกันนะครับดอกเบี้ย 0.1% ต่อเดือนหรือว่าดอกเบี้ย10 บาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็เงินกู้พิเศษ สำหรับผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับกู้ได้อีก 50,000 แต่ตัวนี้ต้องใช้บุคคลหรือว่าใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันดอกเบี้ย 0.35% ต่อเดือนนะครับ โดยในคลิปนั้นก็บอกว่าจะเริ่มให้ลงทะเบียนใครที่ประสงค์จะกู้ก็ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับ แต่วันนี้นำข่าวนั้นมา เพิ่มเติมครับว่าตอนนี้เขาเลื่อนนะครับ เลื่อนการเปิดเว็บไซต์ให้ลงทะเบียน นะครับเป็นวันที่ 15 เมษายน 63 นะครับโดยผู้ประสงค์จะกู้ไม่จำเป็นจะต้องเดินทางไปธนาคาร แต่ว่าเริ่มลงทะเบียน หรือขอกู้ได้ตั้งแต่ 15 เมษายน 63 เป็นต้นไปนะครับ รายละเอียดสามารถสอบถามเพิ่มเติมที่สายด่วนของธนาคารออมสินนะครับเบอร์สายด่วน 1115 นะครับ ส่วน เว็บไซต์ลิงก์ ที่จะกดเข้าไปลงทะเบียนนะครับหรือวิธีลงทะเบียนต่างๆนะครับช่องของเราจะนำมา บอก อีกครั้งหนึ่งเมื่อใกล้ๆวันที่ 15 เมษายนก่อนนะครับ เพียงแต่พี่น้องประชาชนที่อยากจะกู้เตรียมข้อมูลตามบัตรประชาชนไว้นะครับคุณสมบัติของผู้กู้ก็คืออายุ 20 ปีขึ้นไป นะครับ แล้วก็มีที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ชัดเจนแล้วก็เป็นผู้ได้รับผลกระทบจากโควิดซึ่งปกติจะมีรายได้ประจำอยู่แล้วเพียงแต่ว่าช่วงนี้รายได้ลดลงได้รับผลกระทบ จากมาตรการโน่นนี่นั่นที่รัฐบาลสั่งปิดโน่นนี่นั่นเพื่อควบคุมโรคนะครับก็ มีความจำเป็นจะต้องใช้เงินก็กู้ 10,000 นะฮะโดยที่ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือใช้บุคคลค้ำประกัน ส่วน 50,000 นี่ใช้บุคคลค้ำประกันหรือหลักทรัพย์นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมจะนำมาเสนออีกครั้ง ตลอดจน สอนวิธีลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับ15 เมษายนลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ได้คลิปนี้นำเสนอล่วงหน้าไว้เพียงเท่านี้ก่อน รอพบกับคลิปต่อๆไปในรายละเอียดนะครับเตรียมไว้ครับคนที่อยากจะกู้ครับ สวัสดีครับ